สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ด้วยนะฮะ วันที่ผมอัดอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็สวัสดีวันสงกรานต์นะฮะท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะฮะ อ่ะ ในคลิปนี้นะฮะเราอยู่กับคุณเอนโทรปีนะครับผมเป็น zerg สีแดงที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม มีการทักทายกันเล็กน้อยนะ ก็เป็นมารยาทที่ดีงามนะ อ่ะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณอะไรแกรน เอ ดี เอ็ม Mike นะฮะ ใช่ไหม หรือผมต้องอ่านยังไงอะแกรนแดดไหมเอิมไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ รู้แต่ว่าเล่นเป็น อ่า Terran สีน้ำเงินที่ฝั่งขวาบนนะฮะ อ่ะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Alcyone แอล อี นะครับผม อ่า เป็น map เดิมแต่อยู่ใน patch ใหม่นะฮะเอออันนี้ patch ล่าสุดนะฮะ patch ล่าสุดนี้อะไรนะ ห้าจุดศูนย์จุดหนึ่งสาม เนาะ อ่า อ่า แมตช์นี้นะฮะก็เป็น zerg ปะทะ Terran นะครับผม ซี วี ที นะฮะ อ่า ซึ่งฝั่ง zerg สีแดงนี่ก็ลง base สองก่อนเลยนะครับ อย่างรวดเร็วนะฮะ ตามสูตรนะฮะ อ่า ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ สร้าง barrack ปิด ramp ไว้นะฮะ อ๋อ ลืมบอกไปครับ ผู้เล่นทั้งสองท่านนี่อยู่ในลีก Diamond ทั้งคู่นะฮะ ณ ตอนที่ผมอัดอยู่นะครับผม อ่า แต่ว่าในอนาคตนี่เขาอาจจะแบบ ขึ้น ขึ้นไปอยู่ลีกอื่นแล้วไม่ก็ลงมาก็ได้นี่ก็ไม่ ไม่ ไม่รู้นะฮะ รู้แต่ว่าตอนที่อัดอยู่เนี่ยเขาอยู่ Diamond กันทั้งคู่นะ ประมาณนั้นนะครับ อ่า โอเค ว่ายังไงครับฝั่งสีน้ำเงินอ้อลง base สองต่อเลยนะฮะ หลังจากที่ barrack เสร็จปุ๊บแล้วก็กด Reaper ออกมานะครับ แล้วก็ไม่ได้ set Rally Point โอเซตอยู่นะ Rally Point อยู่นี่นะครับ อยู่ใกล้มากเลยนะฮะ จริงๆ Rally Point นี้น่าจะเซตไว้แถวๆนี้นะเออ โอเค ฝั่งสีแดงครับ ปล่อย Overlord ไป Scout นะฮะ เล่น Hatch Gas Pool หรือว่าเล่น อ๋อ โอเค Hatch Gas Pool เสร็จถูกต้องแล้วนะฮะ base สองก็เสร็จปุ๊บนะครับ ตอนนี้ผมเห็นคนเขากด Zergling มา มา Zergling สองตัวละ อ๋อ โอเค เป็นสี่ตัวนะ ตรงนี้ เอ๊ะ ใช่ไหม ไม่ใช่นะฮะ อ๋อ เป็น Zergling สองตัว อ๋อ เอ่อ อยู่ใน base หลักนี่เป็นโดรนเนาะ โอเค โอ้โห อ๋อ เก็บตังค์ไว้ลง base สามนะครับ โอ้โห อย่างไวเลยนะฮะ ในขณะที่ base สองของฝั่งสีน้ำเงินนี่ยังไม่เสร็จนะฮะ โอเค เขาเห็นแล้วนะว่าเล่น base สอง โอเค อ่ะ ตรงนี้ว่า เออหืม double Reaper เอ๊ะ อย่างไรครับ อย่างไร factory มาแล้วนะฮะ เออ กำลังมาครับ พูดผิดนะฮะ โอ้โห แล้วป้าย ใช้ป้ายนี้เลยนะฮะ สวยงามนะเนี่ย ดูอลังการมากนะฮะ ดุดันสุดๆเลยนะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่า Terran นะฮะเนี่ย เผ่าเลยนะครับ ไม่ใช่ faction นะฮะ อ่า โอเค อ่า ตรงนี้ supply ว่าไงครับ factory เสร็จแล้วก็น่าจะต่อเป็น Starport นะฮะ นี่ ดึง เอส วี มารอไว้ณจุดนี้เลยนะฮะ ใช่ไหมครับ ใช่นะครับ เอายังนะฮะ โอเคครับ Starport อื้อหือกดปุ๊บสร้างปั๊บนะฮะอ่ะ Factory ต่อ Tech Lab Factory ต่อ Tech Lab นะครับ อืม อาจจะเป็น Siege Tank ก็ได้นะ ไม่ทราบนะ ตัวตัวว่าตอนนี้ base สามของฝั่งสีแดงใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ จะมีลง base สี่ต่อไหมอ่ะยังไม่มีนะครับ แต่ว่ามี Queen ออกมาแล้วนะฮะ โอ้โห Queen สองตัว สามตัวแสดงว่า โอ้ คุณ Entropy อ๋อ ใช่ก่อนหน้านี้นี่ผมก็ cast เกมของเขาไปเกมหนึ่งเลยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เออ น่าจะใช่นะฮะ โอเค ก็เป็นผู้เล่นฝีมือดีนะครับ ดูจากการสร้าง Queen นะครับ อ่า คุณต้องมี Queen อยู่ในบ้านตัวหนึ่งนะ ประจำบ้านนะฮะ เอาไว้ inject larva หรือว่าฉีดหนอนนั่นแหละ ฉีดตัวอ่อนเข้าไปนะฮะ อ่า นี่แปลไทยแบบตรงตัวสุดๆเลยนะฮะ อ่า ส่วนที่เหลือก็มาขยาย creep นะฮะ อย่างนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเอามารอที่ base สามไว้สองตัวเลยนะฮะ ก็โอเคนะครับ ตรงนี้อ่าว่าไงครับ ลงแก๊ส โอ้ Siege Tank จริงๆด้วยนะ Siege Tank Reaper กับ Marauder ครับ อืม เป็น build ที่แปลกๆนะฮะ แล้วเขาก็ไม่ scout ด้วยนะครับ แค่ส่ง เอส ซี วี มาตรงนี้นะ จริงๆฝั่ง Terran เนี่ยปกติเนี่ย ถ้าสร้าง Reaper ออกมาเนี่ยต้องส่งไป scout นะฮะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยใน base หลักเนี่ยคุณต้องเห็นนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับในช่วงต้นเกม แต่ว่าคุณแกรน เอ ดี เอ็ม Mike ผมเรียกว่าคุณไมค์แล้วกันนะฮะ ขออนุญาตเรียกว่าคุณไมค์นะฮะ มันสั้นดีนะครับ คุณไมค์นี่ก็ไม่ scout นะฮะ อืม อย่างที่บอกไป โอเค มีเออ Marine มาเพิ่มอีกสองคน โอเค ตรงนี้ Tech Lab กำลัง Research เอ่อ Stim Pack อยู่นะฮะ Stim Packs อืม ว่าไงครับ ตรงนี้ก็สร้าง Siege Tank มาเพิ่มเติม ฝั่งสีแดงนะฮะ ย้าย tech ไปเล่น Baneling นะครับผม โอ้โห แล้วก็ขยาย base สี่อย่างสบายใจเลยนะครับ ไม่มีการ ยังไม่มีการต่อสู้หรือว่าส่งไป harassment อะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ ยังไม่มีเลยนะ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงิน ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินสร้าง Reaper ออกมาไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะฮะ สร้างออกมาแล้วก็ไม่ไป scout ไม่ไป harass เลยนะฮะ ซึ่งจริงๆมันสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันมันมันไม่ค่อยโอเคนะ ปกติแล้วเนี่ย Reaper เนี่ยถ้าหากว่าไม่เอาไป harassment โดยตรงเอ๊ะทำอะไรนี่ เอาขึ้นยาน โอ้จะไป drop นะฮะ โอ้ตรงนี้เจอ Overlord แล้วนะ นั่นแหละ Reaper ถ้าถ้าไม่ได้ส่งออกไป harass หรือว่าไป scout ก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยฝั่ง Terran นะฮะ ก็ต้องเป็นฝั่ง Terran อยู่แล้วสิ เออ นั่นแหละเขาจะเล่น Reaper กับ Hellion นะครับ แล้วค่อยเอาไปป่วนนะฮะไป harass นะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ว่ามาอย่างนี้เลยนะฮะมาลงที่ base สี่โอ้โห แล้วมี base ห้าด้วยนะครับกำลังมาส่วนฝั่งสีแดงก็ส่ง Zergling มารุมแทะนะครับ โอ้โห แล้วเจอไปขนาดนี้จะรอดนะครับ Reaper อีกต่างหากนะฮะ Reaper นี่เป็น unit anti light อยู่แล้วนะฮะอ่า แต่ว่าไง base นี้ไม่ cancel ด้วยนะครับโอ้ยอย่างนี้ก็เท่ากับว่าปล่อยแตกนะฮะ เสียแร่ไปสามร้อยฟรีๆนะครับผมโอ้โหแตกปุ๊บรับขึ้นยานเลยฮะตัว Broodling ยังไม่ได้ ทำ damage เลยนะฮะ แล้วตรงนี้เอาว่าไงครับมา drop ตรงนี้เลยโอ้โห drop ปุ๊บนี่โอ้โหเจอ queen อย่างเยอะเลยครับเอาร่วงไปหนึ่งลำนะฮะ โอ้โหตายยกลำโอเคเหลืออีกหนึ่งลำอ่ะตรงนี้ว่าไง creep เหลืออยู่แล้วก็หายไปแล้ว นี่ก็น่าจะเป็น fight แรกของทั้งคู่นะฮะ สรุปฝั่งสีแดงก็เสีย base นี้ไปนะครับ โอเค base นี้ก็เลยกลายเป็น base สี่แทนนะแล้วก็มีโอเค creep ต่อกันอยู่นะจริงๆต้องขยายลงมาเพิ่มนะ อ่ะฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับมากองรวมกันนะฮะเพิ่มเติมนะครับสร้าง unit เพิ่มเติมตรงนี้อู้มีการออกไวกิ้งมาด้วยเอ๊ะทำไมเขาสร้างไวกิ้งครับ เอ่อเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเอามาไล่ยิง Overlord หรือเปล่านะน่าจะใช่ละมั้งอ่ารู้แต่ว่ามีการ research อ่า Combat Shield ด้วยฮะกำลังจะเสร็จนะครับ โอเค จะเสร็จปุ๊บเลือดของ Marine ก็จะเพิ่มอีกสิบนะฮะรวมกันเป็นห้าสิบห้านะนี่ไง มาแล้วนะฮะ อืมผมชอบระบบนี้ของภาคสองมากเลยนะก็คือเวลาอัปเกรดเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมี เอ่อมีภาพให้เห็นเลยนะว่าอัปเกรดเสร็จนะ ในอย่าง Marine เนี่ยก็ถือโล่นะฮะจริงๆมันไม่ได้ถือนะครับโล่มันจะติดอยู่บริเวณอ่า ไหล่นะฮะ ถ้าไม่ใช่ไหล่ก็จะเป็นเอ่ออะไรนะท่อนแขนท่อนแรกนะครับประมาณนั้น โอเคอ่ะไวกิ้งแล้วว่าไงครับฝั่งสีแดงโอ้โห infest อุ้ย infestation pit เอ้ยมี spine crawler ด้วยนะจนจนทุยนะตรงนี้เอ้ยแต่ว่าฝั่ง อ๋อสีแดงอ๋อขึ้นแหละโอ้โห lair ที่ base สองเลยฮะ อืมก็ จริงๆมันก็สุ่มเสี่ยงอยู่นะมาสร้าง lair ไว้ตรงนี้นะ แต่ว่าสำหรับเอ่อถ้าเล่นสู้กับ Terran นี่ก็จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ Terran มักจะมา drop ใน base หลักนะ ในบ้านหนึ่งนะฮะนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้น lair ที่บ้านสองก็มีโอกาสรอดอยู่นะแต่ว่าหลังจากที่เห็นไปเมื่อกี้นี่ก็ฝั่งสีน้ำเงินเขาก็มา drop ตรงนี้เลยไง <laughs> ก็ได้อยู่นะอ่ะแต่ว่าตอนนี้นี่เขาบุกเข้ามาณจุดนี้แล้วครับมี Zergling กับ Baneling ไหลเข้ามาแล้วนะฮะฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับหนีตายอือหือโอ้ย Zergling โดนอ่า siege tank ยิงกระจุยกระจายนะแล้วตรงนี้ว่าไงโอ้ผมว่าไม่น่ารอดนะครับ กองทัพนี้ของฝั่งสีน้ำเงินนะครับ เรียบร้อยครับแตกหมดนะฮะบึ้ม ไม่เหลือนะครับไวกิ้งก็ไม่รอดนะฮะโอ้โหแล้วตรงนี้อะไรในขณะเดียวกันมา drop ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับโอ้โหเหมือนกับว่ากองทัพเมื่อกี้นี่เอาไว้เบี่ยงเบนความสนใจนะครับแล้วตรงนี้ว่าไงครับมายิงตัวเก็บแร่นะครับอือหือมี Zergling วิ่งมาแล้วยังไงครับโอ้โหโดนล้อมใช่ฮะลักษณะนี้ผมว่าต้องขึ้นยานนะครับไม่ขึ้นยานนะครับไม่ขึ้นทำไมคุณไม่เอารับขึ้นยานเรียบร้อยครับแตกโอ้ขึ้นได้อยู่นะฮะแปดคน โอเค อือหือแล้วก็มา drop ตรงนี้ต่อนะฮะ อ่าไม่ว่าจะกี่ patch กี่ patch ผ่านไปนะครับ ฝั่ง Terran นี่ก็ยังเป็นเผ่าที่ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่เหมือนเดิมนะครับโดยการ drop อย่างนี้เนี่ย <laughs> ขึ้นยานครับอือหือตายไปหนึ่งนะโอ้โหรับไม่ทันนะเนี่ย แล้วตรงนี้ว่าไง Overseer ก็เกือบแตกนะฮะ ตรงนี้ Extractor เลือดเหลืออยู่สิบหก สิบเจ็ดแล้ว <laughs> ตรงนี้ Baneling ว่าไง Baneling Nest น่าโอเค ไม่แตกแน่นอนครับ แต่แต่ว่ากองทัพฝั่งสีน้ำเงินนี่น่าจะแตกก่อนนะ แต่ไม่แน่ใจว่าฝั่งสีน้ำเงินคุณไม้นี่เล่นอย่างนี้นี่เพื่อที่จะซื้อเวลาให้ตัวเองหรือเปล่านะ ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ แต่ว่าต้องลง supply เพิ่มนะฮะ โอ้โห สร้างเพิ่มอีกห้าเลยนะฮะ ก็ต้องอย่างนั้นนะครับ supply นี่จะบล็อกแล้วนะฮะฝั่งสีน้ำเงิน ส่วนฝั่งสีแดงนี่ก็โอ้ชิวๆเลยนะครับ ร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่ทับ ร้อยเจ็ดสิบนะฮะเหลือเยอะนะครับ อย่างเยอะ ตรงนี้มีการสร้าง Overseer เพิ่มเติมนะครับ Overseer นี่เป็น unit support ของฝั่ง Zerg นะฮะเป็น Detector แล้วก็ใช้ skill Contaminate ด้วยนะฮะ ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะไปรบกวนการผลิตของสิ่งก่อสร้างนะฮะเป็น skill ที่ใช้กับเป้าหมายที่เป็นสิ่งก่อสร้างนะฮะนั่นแหละ ยิงใส่ production เลยแล้วมันก็จะหยุดหยุดชะงักไปนะฮะ ทำปล่อย Change Link มา scout แทรกซึมก็ได้นะฮะ อ่า แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะครับกำลังทำลายหินเพื่อเปิดทางนะฮะแล้วตอนนี้โอ้ขึ้นบวกหนึ่งกันทั้งคู่แล้วนะฮะบวกสองกำลังมานะครับ แล้วก็มี Research อือ Speed Hydra โอ้ฝั่ง ฝั่งสีแดงไม่เล่น Roach นะฮะ เล่น Ling Bane Hydra นะฮะ Hydra Ling Bane ประมาณนั้นแหละความหมายเดียวกัน แล้วก็โดนระเบิดไปจริง ๆ จะบอกว่า จริงๆ Marine ถ้าเจอ Baneling นี้ต้อง split แต่ผมว่าดูทรงแล้วน่าจะ split ไม่ได้นะ แยกกองทัพไม่น่าจะทันนะจังหวะนี้ แล้วตรงนี้ก็บึ้มไปนะเรียบร้อยแล้วในขณะเดียวกันก็มี Zergling ไหลเข้ามานะตรงนี้อีกนะครับ อันนี้อะไรนี่ factory ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้ Siege Tank อ้าวโดนรุมอีกครับผมไม่รอดนะฮะลักษณะนี้บึ้มไปเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้ Supply Depot ไฟลุกด้วยนะ ซ่อมก่อนครับ ซ่อมก่อน คุณไม่ซ่อมเหรอครับ คุณไม่ฮัลโหล ซ่อมก่อนครับ มาซ่อมก่อน โอเค คิดว่าเขาไม่น่าจะซ่อมนะ ไม่น่าจะรู้ตัวด้วยนะ อาจจะต้อง เป็นช่วงเวลาที่เขาไปโฟกัสอย่างอื่นแล้ว จริงๆเนี่ยเนี่ยตรงนี้ Factory เนี่ยก็ต้องมาสร้างต่อนะ แล้วเขาไม่สร้างอ่ะ โอ้โห เคว่าไง Attack Speed ของ Zergling มาแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงขึ้นเบรกไม่ใช่ทุย ขึ้นเอ่ออะไรนะ อัปเกรดบวกบวกสองเสร็จปั๊บขึ้นบวกสามต่อเลยนะ ฝั่งสีน้ำเงินนี่อัปเกรดยังไม่เสร็จเลยนะ มีอัปเกรดบวกหนึ่งให้ Siege Tank ด้วยนะครับ อืแล้วก็ดูทรงแล้วตรงนี้เนี่ยฝั่งตอนนี้นี่ฝั่งสีน้ำเงินนี่ตกที่นั่งลำบากอยู่นะฮะ ตอนแรกเนี่ยออกจากบ้านได้อยู่นะฮะแต่ว่าการ harassment ไม่ค่อยสำเร็จนะครับทำให้ฝั่งสีแดงนี่สามารถที่จะฟาร์มเพิ่มเติมได้นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับทั้ง Zergling Baneling แล้วก็ส่ง Baneling เข้าไปบึ้มอุ้ย เอส ซี วี กระ กระจุยกระจายนะครับผมโอ้โหแตกหมดเลยนะครับตัวเก็บแร่ตรงนี้ เหลือแต่ตัวเก็บแก๊สนะฮะ อ่ะต้องดึง เอส ซี วี มาเก็บแร่ก่อนนะฮะจังหวะนี้ดึงมาจาก base สามด้วยนะครับโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฝั่งสีเดทุยฝั่งสีน้ำเงิน มีอยู่แค่หนึ่ง สอง สาม base เองนะฮะ โอเค base สี่กำลังมานะครับ แต่ว่าฝั่งสีแดงนี่มีเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห เจ็ด base แบบเน้นๆ หนักๆเลยนะฮะ โอ้โห แล้วคุณดูจำนวนรายได้นะครับ ของฝั่งสีแดงนี่คือเยอะนะฮะ นำไปเลยนะ สามพันนะครับ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินมีแค่พัน เกือบเกือบจะสองพันเองนะฮะ รายได้แร่นะฮะ ไม่ได้นะเนี่ย ลักษณะนี้ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินอาจจะแพ้ได้นะครับ มีแนวโน้มนะฮะ แล้วยังไงครับ จังหวะนี้ ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห สีแดงไหลมาอย่างนี้ สีน้ำเงินยังไงก็กันไม่อยู่นะฮะ เรียบร้อยครับ ส่ง Zergling ไปตาย แต่ก็ดูคุ้มค่าอยู่นะฮะ แล้วตรงนี้มี Baneling กลิ้งมาอีกสี่ตัวบึ้มไปแล้วเรียบร้อย ไม่รอดนะฮะ ไม่รอด เอส ซี วี ระเบิดตุ้มตามเลยนะครับ แล้วตรงนี้ว่าไง Factory ไฟลุกอีกแล้ว จะซ่อมไหม ไม่ซ่อมด้วยนะ อ๋อ โอเค ซ่อมอยู่นะฮะ อ่า เห็นอยู่นะ เห็นอยู่ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ย้ายมาเล่น เอ่อ แนวป้องกันแล้วนะฮะ เอา Widow Mine มามุดดินคุมโซนไว้เลยนะฮะ อ่า Widow Mine ใน patch ล่าสุดนี้ก็ต้อง อ่า research อ่า ตัว Revealing Claw นะฮะ ถ้าจะทำให้มันล่องหนสมบูรณ์แบบนะฮะ อืม ก็คือเวลาที่มัน reload เนี่ย มันจะเปิดเผยตัวนะฮะ ถ้าเป็น patch ก่อนหน้านี้นี่แค่สร้าง Armory เนี่ยมันก็ล่องหนแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้นะฮะ ใน patch ปัจจุบันนี้ต้องต้อง research นะฮะ อืม กลับมาให้ research เหมือนเดิมเพื่อไม่ให้มันเอ่ออะไรนะ ดู โอ พี เกินไปนะประมาณนั้น <laughs> โอเค อ่า แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีแดง โอ้ย ขยาย creep มาจ่อหน้าบ้านแล้วนะฮะ จังหวะนี้ สีน้ำเงินก็ต้อง ก็คงจะเห็นแล้วนะฮะ โอ้โห ว่าไงครับ siege tank มาตรงนี้กลางอีกนะฮะ มี Widow Mine มาคุมโซนช่วยนะฮะ เอาแล้วยิงอะไรครับเนี่ย อ๋อ ยิง creep ทิ้ง โอ้โห ไม่ได้นะครับ ฝั่งสีแดงคุณจะขยายขึ้นไปอย่างนั้นไม่ได้นะ มันจ่อหน้าบ้านเขาแล้วนะฮะ ถ้าจะขยายอย่างนี้เนี่ยจะต้องมีกองทัพนำไปก่อนแบบนี้นะฮะ เออ แล้วคุณค่อยกดสร้างเพิ่มนะฮะ ตรงนี้ โอ้โห ไหลไม่ โอ้โห หลาย หลายทางเลยนะฮะ เป็นเส้นเป็นสายเลยนะครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับ ก็บึ้มไปนะจังหวะนี้ Widow Mine ยิงระเบิดไปก็อย่างที่เห็นนะครับ อืม ผมคิดว่าฝั่งสีแดงนี่ อ่ะ น่าจะใช้วิธีนี้แหละ บังคับให้สีน้ำเงินต้องยอมแพ้นะฮะ โอ้โห คือเล่นอยู่ tech อย่างเดียวเลยอะ เท่าที่เห็นนะ เป็น Zergling กับ Baneling นะฮะ Hydra นี่สร้างมาได้ได้ได้สร้างหรือยังเนี่ย นี่ไม่เห็นเลย ไม่มีนะครับ โอ้โห เล่น tactic ling Bane นะฮะ บังคับให้ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือขยายฐานเพิ่มก็ไม่ได้นะครับ ออกจากบ้านก็ไม่ได้นะฮะทีนี้ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีน้ำเงินยังไงก็ต้องทุยดินพันกันอีกแล้ว ยังไงก็ต้องยอมแพ้ไปนะฮะ โอเคครับ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Entropy ฝั่งสีแดงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ